คือความสำเร็จ นะครับมันเป็นระยะทางครับเหมือนผมยกตัวอย่างเหมือนปากกาสองแท่งเนี่ย สมมุติว่าปากกาสีเขียวคือความสำเร็จของเรา นะครับ ปากกาสีฟ้าคือตัวเรา คือถ้าเราเดินเนี่ยตรงเนี้ยมันจะใกล้ที่สุดถูกไหมครับจากนี่ไปนี่มันไม่ต้องลัดเลยมันไม่ต้องอ้อมเลยคืออย่างเงี้ยมันใกล้แน่นอนครับมันใช้เวลาสั้นแต่บางคนก็เดินอย่างนี้ครับเดินไปอย่างนี้มันก็ถึง บางคนก็ วนไปซิกแซกไปซิกแซกมามันก็ถึง นะบางคนก็อ้อมข้างล่างวนรอบวนข้างบนรอบนึงไปมันก็ถึงคือเส้นทางของความสำเร็จมันมีหลายเส้นทาง นะครับนะ มันอยู่ที่แต่ละท่านนะครับนะแต่ผมว่าสุดท้ายถ้าท่านไม่ล้มเลิกยังไงมันก็สำเร็จนะครับแต่ว่าแค่ช้าหรือเร็วเท่านั้นนะแต่ในส่วนของบริษัทพยายามที่จะทำเส้นทาง เหมือนพยายามหาทางลัดให้ครับ อย่างที่หลายๆท่านเคยได้ยินผมจะพูดเสมอว่า ไม่ว่าจะเป็นธุรกิจอะไรก็ตามมันมีทางลัดเสมอ นะทุกธุรกิจบนโลกใบนี้มันมีทางลัดแต่แค่ว่าเราหามันไม่เจอ นะครับมันมีทางลัดครับนะแต่น้อยคนที่จะเห็นเท่านั้นเองนะครับซึ่งนี่คือสิ่งที่บริษัทพยายามหาว่ามันมีทางลัดหรือเปล่าถ้าเราเจอทางลัดแน่นอนครับนะ ถ้าสมมติมันเป็นป่าผมก็จะถางป่าให้เตียน <laughs> ไล่พวกท่านไปพวกเราลุยเดิน นะครับไม่ใช่พวกเราไปบุก บริษัทจะบุกนำเลยครับเอาให้เตียนก่อนนะครับแล้วพวกเราตามครับให้เป็นลักษณะแบบนี้เพราะฉะนั้น เราก็จะเข้าใกล้สู่ความสำเร็จได้เร็วขึ้น นะครับนะ เพราะว่าอย่างบางคนนะโอเคผมมั่นใจว่า หลายๆคนที่ฟังผมอยู่ท่านสำเร็จอยู่แล้วครับ นะแต่แค่ว่าท่านใช้เวลานานบางคนอาจจะ5ปีสำเร็จบางคนอาจจะ10ปีก็ได้หรือบางคนอาจจะ 2-3 ปีก็ได้คือผมมั่นใจว่าท่านสำเร็จแน่แต่ว่า ทุกคนก็จะมีเวลาแห่งความสำเร็จเนี่ย ที่จะสำเร็จเนี่ยไม่เท่ากัน บริษัทก็ย่นครับอย่างบางคน5ปีบริษัทก็เอ้ยถ้าบริษัทไม่ย่นคุณ5ปีคุณสำเร็จแต่พอบริษัทย่นระยะเวลาให้ปุ๊บเหลือ3ปีสำเร็จหรือบางคน10ปีสำเร็จบริษัทก็ย่นเวลาเหลือ5ปีสำเร็จอะไรอย่างเงี้ยครับนั่นคือสิ่งที่บริษัทพยายามคิด นะครับนะทำให้ระยะทางนะครับนะที่เราจะไปสู่ความสำเร็จมันสั้นลง นะครับมันสั้นลงนะแล้วผมก็มั่นใจว่าทุกท่านสามารถคิดวิเคราะห์กันได้อยู่แล้ว นะครับว่าวิธีการต่างๆมันใช่ไหม นะมันไม่มีใครทำได้หรอกหรือว่าเฮ้ยถ้าอย่างเงี้ยมันก็ไม่ยาก หรือถ้าอย่างเงี้ยเฮ้ยอย่างนี้มันก็โอเค นะครับนะ เพราะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยอย่างที่เรียนบอกว่า นะครับนะ เวลาเราไปชวน นะธุรกิจเครือข่ายเนี่ยผมมองว่า เราไม่จำเป็นต้องชวนมาทำธุรกิจก็ได้นะครับนะมันก็เป็น อีกคำพูดหนึ่งที่ผมพยายามจะหา คำพูดมาเพื่อที่จะให้คนฟัง เขารู้สึกว่า มันไม่ไปกดดันคนฟังซะเกินไปมันไม่ได้ไปบังคับเขาซะเกินไป นะเพราะว่าธุรกิจเครือข่ายจริงๆแล้วเนี่ย นะครับ เราชวนเข้ามาบริโภคสินค้าก็ได้เราไม่จำเป็นต้องชวนเขามาทำธุรกิจก็ได้ถูกไหมครับ นะถูกไหม นะแล้วมันก็จะแมทกับตัว161คือ161เนี่ยเวลาคุณเข้าสู่ระบบนะครับคุณแค่ซื้อกินซื้อใช้คุณจะทำธุรกิจหรือไม่ทำก็ได้ นะครับนั่นคือตัว161นะครับนะอย่างที่ผมพูดเสมอโยงไปโยงมามันก็จะไปโยงกันระหว่างเครือข่ายกับแชร์ลูกโซ่ถูกไหม โยงไปโยงมามันก็จะมาไม่พ้นกัน2เรื่องนี้ นะซึ่งมันมีเส้นบางๆกั้นอยู่ครับนะบางคนมองไม่เห็น นะครับนะหลายๆคนมองไม่เห็นว่าอะไรคือเครือข่ายอะไรคือแชร์ลูกโซ่นะวันนี้ก็ยังมองไม่เห็นเยอะครับ นะยังมองไม่เห็นเยอะคืออธิบายง่ายครับทุกคน วิธีการแยกเครือข่ายแชร์ลูกโซ่เอาแบบนะโอเคหลักการมันมีเยอะบางทีอาจจะจำไม่ได้หรอกเยอะมากเอาง่ายๆครับหลักเดียว ให้ท่านดูสินค้าเป็นหลัก ธุรกิจเครือข่ายเนี่ยไม่ว่าจะเป็นบริษัทไหนก็ตาม นะครับรายได้มันจะเกิดจากการขายสินค้าจำให้ดีนะครับรายได้เนี่ยนะครับจะต้องเกิดจากการขายสินค้านั่นคือธุรกิจเครือข่าย แต่ถ้าพวกแชร์ลูกโซ่รายได้มันจะเกิดจากการที่ไปชวนคน นะครับแล้วก็ถามว่าโอเคมันชวนคนคนซื้อสินค้าไหมโอเคซื้อแต่เขาไม่ได้ซื้อกินซื้อใช้เขาซื้อสต็อก เข้าใจตรงกันนะ ถ้าลงโอ้เป็นแสนแล้วสต็อกของที200,000 300,000อันเนี้ยจบเลย นะครับแชร์ลูกโซ่แน่นอนเพราะไม่มีใครสามารถที่จะ เป็นโกดังแล้วขายสินค้าได้รวดเร็วขนาดนั้นมันไม่มีใครทำได้หรอกครับ นะไม่มีใครทำได้หรอกครับเพราะอะไรคุณเพิ่งเข้ามาสู่ธุรกิจนะสมมติคุณรู้จักธุรกิจแค่อาทิตย์หนึ่งแล้วคุณก็ปิดยอดใหญ่ 2-3 แสนเลยผมถามว่าในเวลา1อาทิตย์คุณรู้จักทุกอย่าง ได้เลยเหรอภายใน1อาทิตย์ผมบอกเลยเป็นไปไม่ได้ ถูกไหมครับ นะซึ่ง มันก็มีอีกหลายๆบริษัทที่โอเคเขารู้ว่ามันเป็นแบบนี้ เขาก็ไม่ไปปิดยอดใหญ่เขามาปิดยอดแสนนิดๆก็มีมาปิดยอดหมื่นปลายๆก็มีมาปิดยอด นะครับ คือแบบ นะ 7-8 หมื่นหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับนะเขาก็เลี่ยงเอาครับนะแต่เนี้ยให้เราเข้าใจว่า ถ้าซื้อไปแล้วแล้วเราไม่ได้จำหน่ายสินค้าแล้วสินค้าต้องไปกองอยู่กองไว้หรือต้องกินเองไม่หมด นะครับนะอันเนี้ยนะครับมันคือ เข้าข่ายแชร์ลูกโซ่นะครับนะบางทีมันก็แอบแฝงเข้ามานะครับนะเพราะนั้นแยกเรื่องเดียวก็พอครับเรื่องของสินค้าแค่นั้นแหละ นะอย่างยกอย่าง New Success World ถามว่าในแผน161 New Success World ให้ซื้อคนละกี่กล่อง คนละกล่องเดียวเองถูกไหมครับ รายได้ที่เกิดขึ้นมันเกิดจากการที่พวกเราทุกคนเนี่ยซื้อสินค้ารักษาสิทธิ์คนละกล่องถูกไหมครับ นะเพราะฉะนั้นรายได้ที่เกิดขึ้นเกิดจากการขายสินค้า นะครับถามว่าเราซื้อสินค้าถั่งเช่าหนึ่งกล่องเราบริโภคไหมแน่นอนครับคำตอบคือพวกเราบริโภคอยู่แล้ว มันคือการสร้างรายได้จากการบริโภคสินค้านะหรือถ้าให้พูดเข้าใจง่ายคือมันคือเครือข่ายผู้บริโภค นะครับนะถ้าเป็นธุรกิจที่สร้างเครือข่ายผู้บริโภคอันนี้ผมบอกเลยยังไงก็ไม่เจ๊ง นะครับแต่ถ้าเกิดเป็นการสร้างธุรกิจเครือข่ายผู้นำอันนี้เจ๊งแน่ นะครับนะเพราะไม่เกิดการบริโภคถูกไหมครับ นะทำไม AWAM อยู่มาได้30 ปีอันนั้นคือเครือข่ายผู้บริโภคถูกไหมครับนะ กิฟ นั่นแหละนะครับนะพูดชื่อไม่ได้นะ <laughs> เดี๋ยวเกม นะครับนะอยู่มาได้ตั้งนานเห็นไหมครับเพราะนั้นก็คือเขาก็สร้างเครือข่ายผู้บริโภค นะครับเพราะนั้นสำคัญที่สุดเราต้องจับหลักให้ถูกนะถ้าธุรกิจเครือข่ายบริษัทไหนก็ตามนะถ้าเขาสร้างเครือข่ายผู้บริโภคนั่นแหละคือเข้ามาถูกทาง นะเข้ามาถูกทาง นะครับแล้วก็จะมีอีกอันนึงที่ พวกที่ชอบให้เปิดศูนย์เปิด mobile เปิด center อันเนี้ยนะเป็นการระดมทุนเหมือนกัน นะครับก็อยู่ในเรื่องของการ นะเป็นแชร์ลูกโซ่แอบแฝงเหมือนกันนะผมมั่นใจพวกเราหลายคนก็เจอกันมาเยอะแหละ นะครับนะเปิดศูนย์จังหวัดนู้นเปิดศูนย์จังหวัดนี้อย่างเงี้ยเราให้ลงเงินนะครับให้ค่าคีย์บ้างให้อะไรบ้างแล้วก็สต็อกสินค้า นะครับนะซึ่งบางทีสินค้ามันก็ไม่ใช่สินค้าที่แบบ เป็นสินค้าตลาดสินค้าที่แบบบางทีอาจจะไม่มีใครรู้จัก นะบางทีราคาด้วยอ่ะ มันหลายอย่างนะทุกคนนะบางคนสต็อกแต่ว่าโอเคราคามันไปต่อได้คุณปล่อยต่อได้อันเนี้ยผมถือว่าดีนะแต่บางทีสินค้าในสินค้าบางอย่างบางทีราคามันมาสูงถูกไหมครับแล้วมันพอไปปล่อยในตลาดปุ๊บ นะครับเหมือนอย่างตัว DI นั่นน่ะ คือสินค้าถามว่าพอมันมาสูงพอไปปล่อยในตลาดมันปล่อยไม่ได้ นะครับนี่คือปัญหาคือปล่อยได้ไหมได้แต่มันยากมาก นะครับท่านต้อง tee up สินค้าแบบสุดโกงเลยรู้จักคำว่าสุดโกงใช่ไหมครับ นะครับสุดโกงคือแบบโอ้โหต้อง tee up แบบเต็มที่เลยนะครับจนแบบ นะมันถึงจะคนเห็นคุณค่าแล้วเขาถึงจะซื้อ นะครับนะซึ่งมันก็จะเหนื่อยเรา นะครับนะก็ให้พิจารณาเอานะครับนะผม พูดกลางๆพูดภาพรวมถือว่าเป็นการแชร์ให้เราฟังกันว่าอะไรคือเครือข่ายอะไรคือแชร์ลูกโซ่นะเพราะว่าธุรกิจเครือข่ายอย่างที่ท่านทราบมีตั้ง600กว่าบริษัทแน่นอนครับมันก็มีทั้งดีไม่ดีมันปะปนกันไปนั่นก็พิจารณาเอานะครับแค่ตรงนี้ นะครับ ช่วงนี้มีพวกเหรียญโทเค็นมาทำเครือข่ายเยอะมากเป็นครับนะถามว่าคือพวกเหรียญโทเค็นเป็นไหมในคำตอบคือเป็นนะครับสคบเขาระบุชัดเจนอยู่แล้ว นะครับคือคำว่าเหรียญโทเค็นอ่ะคือคุณต้องเข้าใจก่อนนะสคบย่อมาจากอะไรสำนักงานนะครับนะ คุ้มครองผู้บริโภคถูกไหมครับ คุ้มครองผู้บริโภค คำว่าบริโภคก็คืออะไร อย่างเราซื้อกินซื้อใช้เราคือผู้บริโภคถูกไหมครับนะสินค้าเนี่ยนะซื้อกินซื้อใช้ นะครับนั่นคือคุ้มครองพวกแต่นี้พอมาเป็นเหรียญเหรียญไม่ได้กินเหรียญไม่ได้ใช้ <laughs> ถูกไหมมันโอเคถามว่ามันเป็นสินค้าไหมมันก็เป็นสินค้าแต่มันเป็นสินค้าที่ไม่ใช่อุปโภคบริโภคไม่ใช่ซื้อกินซื้อใช้ นะครับซึ่งมันไม่ตรงคอนเซ็ปต์ไม่ได้อยู่ในกฎของสคบเขานะครับอันนี้ไม่ใช่อยู่ในข่ายตรงไม่อยู่ ในเครือข่ายนะครับนะไม่อยู่ในข่ายตรง นะครับเพราะว่าสินค้ามันไม่ตรงตามคอนเซ็ปต์ของหน่วยงานที่เขาระบุไว้ นะครับ อันนี้ชัดเจนนะครับชัดเจนแต่โอเคไอ้เรื่องผลตอบแทนนู่นนี่นั่นผมก็เข้าใจแหละ นะเพราะว่าด้วยรูปแบบของเหรียญ นะครับโทเค็นคริปโตนู่นนี่นั่น นะครับนะพวกนี้ก็ นะตอนซื้อเท่านี้ขายได้เท่านั้นอะไรเงี้ยนะครับนะมันก็ ถ้ามองอีกรูปแบบหนึ่งก็เหมือนหุ้นนะครับ หลักการเดียวกันซื้อเท่านี้พอหุ้นขึ้นท่านก็ได้กำไรขึ้นนะครับลักษณะคล้ายๆกัน นะครับ แต่ผมมองว่าก็ คือผมว่าจดสคบไม่ผ่านอยู่แล้วในมุมผมนะครับถ้าเอาเหรียญเอาคริปโต มาจดสคบเนี่ยแล้วบอกว่าเป็นสินค้าเนี่ยผมว่าเขาไม่ให้ผ่าน นะครับเขาไม่ให้ผ่าน แต่อาจจะจดเป็นสินค้าอื่นแล้วก็เหมือนมาสวมแทนอย่างเงี้ยอันเนี้ยก็อาจจะเป็นไปได้นะครับอันนี้ท่านก็ลองตรวจสอบลองตรวจเช็คกันดีๆครับ นะลองเช็คกันดีๆเพราะสคบ เขาไม่อนุญาตอยู่แล้วครับเพราะมันไม่ใช่สินค้าอุปโภคบริโภคนะครับ